พอดีมาพ้อชาวบ้านเพิ่นหาปูครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเพิ่นหาแบบใด เพิ่นหากะปู เพิ่นหาแบบใด เพิ่นคือหาได้ เพิ่นว่า ได้หลายบ่ครับ โอ้ ได้หลายตัวนี่ สุดยอดเลย ปูใหญ่ตัวนี่ เฮางมหาแบบนี้เลยบ่ครับ งมหา คันเห็นมัน มันสิอยู่แบบใดล่ะครับปู
ครับ ก็ไต่อยู่ใน
ไต่ในงาหน้านี่บ่ โอ้ ได้หลาย ได้หลาย โอ้ นั่นเด้ เจ้าโซ่เนี่ยตัวใหญ่บ่ โอ้ย บักใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ ได้หลายเนาะครับ หลายเนาะ คันได้นี่ไปเฮ็ดจั่งใดกินครับบัดนี้ เอาไปตำบ่ เอาไปเฮ็ดจั่งใดก่อน ตำดิบๆ หรือตำสุก
ตำดิบ
เอาตำดิบบ่ แล้วก็เอาไปเฮ็ดมันสุกบ่บัดนี้ เอาไปแบบว่า เอาไปใส่แกงจั่งซี้บ่ครับ
ครับ ใส่ผักชีผักหยังนะ
เมื่อกี้ผมคือเห็นปลาอยู่ ได้ปลานำนี่บ่
ปลาในนี่ล่ะ
โอ้ มันเป็นคล้ายๆ กับปลาขอนเนาะ นั่นปลาคือกันบ่นั่น โอ้ ปูน้อย เอาหาเบิ่งครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตการทำมาหากินนะครับ ของชาวบ้านที่ศรีสะเกษ หาปูนะครับ ปูนานะครับ คุณผู้ชม พอได้แล้วก็บอกว่าจะเอาไปตำ แล้วก็ตำแล้วเฮ็ดจั่งใดกินครับบัดตำแล้วเนี่ย
ตำบ่
ตำแล้วก็เฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ย
เอาผักเอาหยังใส่สิครับ
โอ้ คล้ายๆ กับเฮ็ดแกงนั่นบ่
ครับ
ตำใส่แกงนี่บ่
ครับ
แกงกะปูนี่บ่ครับ
ใส่ผักชีลาว ผักชี
แกงแบบลาวๆ เนาะ โอ้ ปูงานหน้าหน่อยๆ นี่หาจะ
มาหาตัวบ่นี่
บ่ หาจากงานครับ เดี๋ยวที่ว่าได้หลายๆ ในนี่ ในถังนี่
อยู่ในนี่ล่ะครับ
บ่ เอามาโซ่ใกล้ๆ ในถัง ยกมาให้ผมเบิ่งตัวใหญ่ๆ มันแหน่ ถังปูเจ้านั่นแหม อ้าว ขอให้คุณผู้ชมเบิ่งนะครับ โอ้ ตัวใหญ่ก็หลายอยู่ตัวนี่ โอ้ เดี๋ยวผมสิซูมขึ้นมาให้เบิ่งครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ปูนะครับ ปูนาครับ วิถีชีวิตเอาไปทำแกงปูนานะครับ ของชาวอีสานครับ เออ อร่อยเพิ่นว่า แซ่บแซ่บเพิ่นว่า อร่อยแซ่บเพิ่นว่า
แซ่บอยู่
อ้าว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ